สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวเวียดนามปลื้ม หลังเกี่ยว จิงและลัม วัน โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ในศึกวอลเลย์บอลไทยลีกนัดที่ 2 โดยแอดมินเพจวอลเลย์บอลเวียดนามได้โพสต์เอาไว้ว่า เกี่ยว จิงและลัม วัน ได้อยู่ในทีมชุดหลักแล้ว ชลบุรี เอาชนะขอนแก่นสตาร์ไปได้อย่างง่ายดาย สุพรีมชลบุรี 3-0 ขอนแก่นสตาร์ 25-17 25-13 และ 25-20 การพบกับคู่ต่อสู้ที่อ่อนกว่ามากอย่างขอนแก่นสตาร์ ทีมของสองสาวเวียดนาม ก็เอาชนะไปได้แบบสบายๆ 3 เซตรวด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทั้งเกี่ยว จิงและลัม วัน ได้อยู่ในรายชื่อ 6 ผู้เล่นตัวจริงของทีมสุพรีมชลบุรีด้วย แต่น่าเสียดาย ตั้งแต่ต้นเซตที่ 2 ลัม วัน ถูกบอลตกใส่หน้า ทำให้ต้องออกจากสนามไปจนจบการแข่งขัน ส่วนเกี่ยว จิง ฟอร์มสดใสมากกว่านัดแรก ผู้เล่นจากเวียดนาม แสดงความสามารถในการทำคะแนนได้อย่างชาญฉลาดและหลากหลาย โดยสรุปแล้ว เมื่อเทียบกับนัดแรก สองสาวเวียดนามของพวกเรา มีผลงานที่ดีขึ้น และคว้าชัยชนะนัดที่ 2 ในไทยลีกได้สำเร็จ สำหรับความน่าประทับใจของลัม วัน ถึงแม้ว่าเธอจะลงเล่นได้แค่ 1 เซตกว่าๆเท่านั้น แต่เธอก็ยังไว้หน้ามือเซตเวียดนาม ด้วยการทำคะแนนได้อย่างโหดเหี้ยม คุณสามารถทำได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ส่วนเกี่ยว จิง ในเกมที่พบกับขอนแก่นสตาร์ เป็นครั้งแรก ที่ได้รับโอกาสให้ลงเล่นเป็นตัวหลักตั้งแต่ต้นเกม เกี่ยว จิง ก็ไม่ทำให้โค้ชชลบุรีผิดหวัง สาวเวียดนาม โชว์ความสามารถในการครองบอลได้อย่างชาญฉลาด และนำ9แต้มกลับบ้านของตัวเอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวเวียดนามปลื้ม หลังเกี่ยว จิงและลัม วัน โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ในศึกวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกนัดที่ 2 โดยชาวเวียดนามท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ขอแสดงความยินดีกับสองสาวเวียดนามด้วยนะ รู้สึกภูมิใจมาก มุมมองท่านต่อมาครับ ปรับตัวได้รวดเร็วมาก คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า เกี่ยว จิงนี่มันร้ายกาจจริงๆ รักเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สุดยอดเลย เกี่ยว จิง ลัม วัน และเพื่อนร่วมทีม ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ลัม วัน เมื่อเธอเล่นในบ้าน เธอจ่ายบอลเก่งตำแหน่ง middle blocker มาก แต่เมื่อเธอไปเล่นที่ประเทศไทย เธอกลับจ่ายบอลให้กับ middle blocker ไทยได้อย่างแม่นยำ เหมือนรู้ใจกันเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งปลื้มจิต ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหน ฉันจะส่งบอลไปที่นั่น จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ตำแหน่ง middle blocker ของไทยเก่งกว่า พวกเขาเคลื่อนที่เร็วมาก ส่วน middle blocker ของพวกเราเคลื่อนที่ช้า ทำให้การส่งบอลเร็วและปานกลางมักจะตามไม่ทัน ส่วนประเทศไทย การจ่ายบอลเร็วและปานกลางถือว่าเหมาะสม แล้วเจ้าของเมนต์ก็เข้ามาตอบกลับว่า ใช่แล้ว ตำแหน่ง middle blocker ของไทยจะใช้บอลพุ่ง แล้วก็วิ่งเร็วอย่างสุดความสามารถ ส่วน middle blocker ของเวียดนามจะวิ่งช้ากว่า แต่ก็สวยงามกว่า ดังนั้นเมื่อลัม วันจ่ายบอลเข้าตะข่ายแล้ว middle blocker ถึงจะกระโดด ต่อมาก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า เกี่ยว จิงรวดเร็วแต่พลาดง่าย ส่วนทันทุยช้าแต่รุนแรง จากนั้นก็มีอีกท่านเข้ามาคอมเมนต์ปิดท้ายว่า ลัม วันจ่ายบอลให้กับทันทุยเข้ากันมากกว่าเหงียนจิงนะ บางครั้งเหงียนจิงก็วิ่งช้า ดังนั้นเธอจึงมักจะพลาดไปหนึ่งจังหวะ คอมเมนต์ท่านมาครับ เกี่ยว จิงทำไป 10 คะแนนในนัดนี้ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ปลื้มจิตดูเป็นกันเองมากเลย มุมมองท่านต่อมาครับตากล้องเมืองไทยหลงรักเกี่ยว จิงมาก ช่วงขอเวลานอก ก็ถ่ายแต่เกี่ยว จิงคนเดียวเลย ไม่ถ่ายคนอื่นบ้างเลย ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า เกี่ยว จิงเล่นดีทั้งเกมรุกและเกมรับ ส่วนลัม วันก็ยอดเยี่ยมเช่นกัน ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สาวๆกวงบินสุดยอดเลย ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ฉันรักเกี่ยว จิงมาก แต่กล้องไทยคงจะหลงไหลเกี่ยว จิงแล้วล่ะ แพนกล้องมาหาตลอดเลย คอมเมนต์ท่านมาครับ เกี่ยว จิง นางคือสัตว์เลี้ยงที่ดุร้าย ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ปรับตัวได้ดีแล้ว พยายามให้หนักขึ้นอีกนะ มุมมองท่านต่อมาครับ ตำแหน่ง middle blocker ของไทยน่ากลัวมาก คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ลัม วันมักจะรู้วิธีในการทับแต้มเสมอ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ปลื้มจิตยังคงร้อนแรง ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้สั้นๆว่า ลัม วันน้ำหนักมือดีมาก คอมเมนต์ท่านมาครับ ก่อนหน้านี้ จ่ายบอล3 เมตรได้แย่มาก ตอนนี้ ทำคะแนนจากแดนหลังได้อย่างสวยงาม ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า เธอคือมือเซตที่ดีที่สุดตลอดกาลของเวียดนาม มุมมองท่านต่อมาครับ เธอทำแต้มได้ ก่อนที่จะโดนลูกบอลตกใส่หน้า ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ขอแสดงความยินดีกับสองสาว เกี่ยว จิง และ ลัม วัน ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เกี่ยว จิงยอดเยี่ยมมาก มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า เกี่ยว จิง ได้โปรดเป็นดาวจรัสแสงให้กับสาวๆเวียดนามที คอมเมนต์ท่านมาครับ เกี่ยว จิง คือความภาคภูมิใจของชาวเวียดนาม ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า เกี่ยว จิง คือฮายาชิแห่งเวียดนาม มุมมองท่านต่อมาครับ หลังจากที่ได้ดูเกี่ยว จิงในวันนี้ บอลแรก เกมรับ และเกมบล็อกถือว่ายอดเยี่ยมมาก ในส่วนของเกมรุก เนื่องจากอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่ยังไม่หายดี ดังนั้น มือเซตจึงไม่จ่ายบอลไปให้มากนัก แต่เธอก็สามารถจัดการและวางบอลได้อย่างชาญฉลาด และคอมเมนต์ของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายกล่าวว่า หลังจากแมตช์นี้ เห็นมีบางคนบอกว่า เกี่ยว จิง คือฮายาชิเวอร์ชั่นเวียดนาม สมมุติว่า หลังจากจบไทยแลนด์ลีกแล้ว เกี่ยว จิงมาเข้าร่วมทีมชาติ และสร้างความประทับใจได้ บางทีเธออาจจะได้ไปเล่นที่ญี่ปุ่นก็ได้นะ อาจจะไม่ใช่ลีกสูงสุด แต่อยู่ในดิวิชั่นรองลงมาของญี่ปุ่น ซึ่งก็ถือว่ามีความเป็นมืออาชีพอย่างมากแล้ว และนี่คือสภาพแวดล้อมในอุดมคติสำหรับเกี่ยว จิงในการพัฒนาฝีมือ ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit Page Supreme VC สโมสรวอลเลย์บอล สุพรีมทิพยชลบุรี อี.เทค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเวียดนามปลื้ม หลังเกี่ยว จิง และ ลัม วัน โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ในศึกวอลเลย์บอลไทยลีกนัดที่ 2 หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ